Help me with T O S by T O S Studio ปลอดภัยพร้อมเดินทาง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวให้ปลอดภัยนะคะ ในหัวข้อปลอดภัยพร้อมเดินทางนะคะ ซึ่งเรานำข้อมูลมาจากอินโฟกราฟิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ เอช ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยมีจังหวัดที่ได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวมากที่สุด ห้า อันดับ ได้แก่กาญจนบุรี นครราชสีมา ชลบุรี เชียงใหม่ แล้วก็เพชรบุรีค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะเราได้มาจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นสถิติการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ หลังจากที่หลายพื้นที่นะคะประกาศคลายล็อกดาวน์กันแล้ว การเดินทางก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่การเดินทางให้ปลอดภัยเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองในขณะเดินทางกันด้วย เริ่มจาก หนึ่ง สวมหน้ากากขณะอยู่ในรถเมื่อมีผู้โดยสารตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป สอง พกเจลและสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สาม คาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งสามารถช่วยลดความรุนแรงให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารรถยนต์จากการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ สี่ ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ การใช้โทรศัพท์ขณะขับรถทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากสูญเสียปัจจัยด้านกายภาพ การมองเห็น และสมาธิในการตัดสินใจนะคะ ห้า ขับรถตามกฎ ไม่ขับปาดหน้า ไม่จี้ท้าย ไม่ฝ่าไฟแดง และมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วย หก ไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด การขับรถเร็วจะส่งผลต่อระยะทางในการหยุดรถหากประสบอุบัติเหตุจะทำให้แรงปะทะเพิ่มสูงขึ้นได้ เจ็ด เมาไม่ขับ เมื่อดื่มสุราไม่ควรขับรถ ควรให้ผู้อื่นขับ เพราะการดื่มสุราและการขับรถทำให้เกิดความสูญเสียอย่างมาก อาจทำให้พิการหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ การเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลไปท่องเที่ยวหรือว่าไปทำธุระนะคะ นอกจากขับขี่ให้ปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎจราจรแล้ว เรายังต้องดูแลตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของศบคและกรมควบคุมโรคกันด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดสื่อความปลอดภัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที โอ เอช ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ทีมงาน ที ออ Studio ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ